มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
คุณผู้ชมครับมีความสุขกับการทำงานอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าอยากมีความสุขต้องเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ
ยังไงก็แล้วแต่ครับ งานเป็นส่วนสำคัญของชีวิต เราจะบอกว่าเราจะมีความทุกข์เพราะงานแต่มีความสุขในชีวิตมันทำไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกัน มนุษย์เราต้องมีศักยภาพในการทำอะไรบางอย่างหนึ่งเราอาจจะมีงานที่เราไม่ได้ชอบนัก แต่เราต้องมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ชอบงานนี้ได้ หรือ คุณอาจจะเป็นคนที่หางานที่คุณชอบได้ตั้งแต่ต้น อันนี้ก็จะไม่ต้องใช้ความสามารถในการเปลี่ยนมุมมอง แต่เราต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้ครับ สุดท้ายแล้วเราต้องรู้สึกดีกับงานที่เราทำ
รายการคนตัวเบาซีรีส์นี้เนี่ยคุณพระสินจะมาบอกวิธีการให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ เพื่อที่เราจะได้ทำงานกันอย่างมีความสุขครับ เพราะว่างานกับชีวิตมันเป็นส่วนเดียวกัน เราแยกออกจากกันไม่ได้ คุณพระสินจะมาบอกให้เราเห็นภาพ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะเปลี่ยนมุมมองในการมองงาน เพราะยังไงเมื่อเราทำงานแล้ว ถ้าเราไม่ชอบมันใครโชคดีที่มีงานที่ได้ชอบแล้วก็ดีไป แต่ถ้าไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนมุมมองครับ เพราะเราต้องอยู่กับงานนั้นอย่างมีความสุข เราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยครับ
ความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะนามธรรม เวลาเราตั้งคำถามว่า ทำอย่างไรเราจึงจะมีความสุขในชีวิตนะครับ มันง่ายกว่าถ้าเราตั้งคำถามว่า ชีวิตเราควรทำอะไรบ้าง มันภาพมันจะแตกต่างกันเลยนะครับ ถ้าเราถามว่า ความสุขคืออะไร มันดูนามธรรม มันดูไม่มีอะไรจับต้องได้ แต่ถ้าถามว่าเราควรทำอะไร มนุษย์เราถ้าทำสิ่งที่ควรทำได้ครับ ความสุขมันก็จะเกิด ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราทำสิ่งที่ควรทำไม่ได้ ไม่ว่าเราตั้งคำถามว่าความสุขคืออะไร ฉันจะมีความสุขได้อย่างไร มันจะไม่เกิดอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นน่ะเวลาบางครั้งเราตั้งคำถามกับชีวิตเราครับ เราต้องแยกให้ออกว่าคำถามนี้ มันเป็นคำถามที่มันเป็นนามธรรม หรือว่ามันเป็นคำถามที่เป็นรูปธรรม ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นคำถามที่เป็นนามธรรมครับ เวลาเราจะปฏิบัติจริงเราอยากให้มันจบอยู่แค่นามธรรม เพราะนั่นเท่ากับเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราได้แต่คิดไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะไม่เกิดผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันกลายเป็นรูปธรรม เพื่อที่เราจะได้มีกิจกรรมอะไรบางอย่างในการกระทำ ในแต่ละวัน ทีนี้เวลาเราตั้งคำถามว่าความสุขคืออะไรฉันจะมีความสุขได้อย่างไรเนี่ย สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นว่าใน24ชั่วโมงอ่ะฉันทำอะไรบ้าง ตรงนี้มันจะเห็นเลยว่าเราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ใน24ชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยเรานอน8ชั่วโมงถูกไหมครับ แล้วเราอาจจะ ไปทำงานอีก8ชั่วโมงเวลาไปทำงานก็อีก2ชั่วโมง นี่ก็เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้น การจัดสรรเวลาในชีวิตนะครับมีความสำคัญมากๆที่จะตอบโจทย์ว่า ความสุขคืออะไร หรือทำอย่างไรจะมีความสุขนะครับ มันต้องเริ่มตั้งแต่เวลาที่เราตื่นมา เราตื่นในเวลาใดเวลาที่เราตื่นนอนมีคุณภาพมากแค่ไหน ตื่นมาเสร็จเราทำสิ่งที่มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน มีชีวิตที่มันเร่งรีบอย่างไร เวลาที่เราทำงานเราทำงานด้วยความรู้สึกแบบไหน ความรู้สึกว่างานนี้ทำเพื่อเงิน หรือว่ามันมีสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงมากกว่าเรื่องเงินเช่นเรื่องคุณค่า เช่นเรื่องทำงานเพื่อผู้อื่น การทำงานเพื่อความสนุก ความท้าทายการพัฒนาของตนเอง หรือว่าการอยู่กับครอบครัวเราอยู่ครอบครัวในลักษณะไหนครับ เราอยู่ด้วยความสุขหรือเราอยู่ด้วยความคุ้นชิน เราอยู่ด้วยความเข้าใจเขาหรือว่าเราอยู่ด้วยการที่เราพยายามให้เขาเข้าใจเราแบบเนี้ย มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันจะเป็นตัวบอกว่าชีวิตเรามันจะมีความสุขหรือความทุกข์สิ่งที่เราทำในแต่ละวันสิ่งที่เราคิดอยู่ในแต่ละวันนะครับ สมมุติว่าเอาชีวิตทุกคนเนี่ยมาเขียนเป็นตารางว่าเวลาไหนคุณทำอะไรบ้าง เชื่อหรือไม่ว่าเราพอจะประมาณได้ว่าคนคนนี้ จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ แค่เราดูสิ่งที่เขาทำเนี่ย เราจะพอบอกได้แล้วว่าชีวิตเขามีความสุขหรือมีความทุกข์หรือให้เขาเล่าว่าเขาทำงานเนี่ยในตลอดระยะเวลา10ชั่วโมงที่ทำงานรู้สึกอะไรบ้าง ในตลอดระยะเวลา2ชั่วโมงที่อยู่กับครอบครัวรู้สึกอะไรบ้างในตลอดระยะเวลาที่นอน นอนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง พักผ่อนสบายดีไหมหรือนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราประมวลอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าอยากมีชีวิตที่มันมีความสุขอะครับ มันเท่ากับคำว่าอยากมีรูทีนที่มันมีคุณภาพอะ แล้วเราพยายามจับมันให้อยู่ในตารางชีวิตที่มันจับต้องได้ชัดเจน ยิ่งรูทีนกิจวัตรประจำวันเรามันดีเท่าไหร่มันมีคุณภาพเท่าไหร่ อันนั้นน่ะความสุขในชีวิตมันก็จะมากขึ้น ถ้าเราตั้งธงได้อย่างนี้ก่อน เอาหลักๆคร่าวๆตรงนี้ถ้าเป็นภาพวาดมันก็เหมือนกับโครงสร้างของภาพอะครับ โครงสร้างสัดส่วนของภาพพอสัดส่วนมันพอเหมาะพอดีแล้วอะ ที่เหลือเราค่อยเติมรายละเอียด เช่นใส่เรื่องของวิปัสสนาลงไป ใส่เรื่องอารมณ์ขันลงไป ใส่เรื่องการให้อภัยผู้อื่นลงไปใส่เรื่องการมองโลกในเชิงบวกลงไป แต่ส่วนใหญ่แล้วเราเหมือนกับคนที่ พยายาม ทำทุกอย่างแต่ไม่ปรับโครงสร้างชีวิตให้มันดี ถ้าเป็นคนวาดรูปก็เหมือนกับว่าคุณไม่ ได้วางโครงสร้างไม่ได้วางสัดส่วนของภาพนี้เลย คุณมาถึงคุณวาดภาพดวงตาให้สวยเลยโดยที่คุณไม่ได้วาดหัวไม่ได้วาดลำตัวไม่ได้วาดอะไร พอวาดมาทั้งระบบจริงๆมันก็สัดส่วนมันก็ไม่ได้ เราจะไปทำสมาธิวิปัสสนาอย่างเดียวแล้วให้ชีวิตมันดีทุกเรื่อง มันก็ไม่ได้ครับมันต้องจัดสรรตั้งแต่ตื่นนอนชีวิตโครงสร้างหลักๆการพัฒนาจิต การพัฒนาสุนทรียะการอ่านหนังสือหาความรู้อะไรพวกนี้ มันเป็นส่วนเสริม มันเหมือนกับห้องอ่ะมันเหมือนตึกนะครับบ้านเสร็จแล้วคุณเอาดอกไม้เข้ามาเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามา ของมันต้องเริ่มตั้งแต่ตัวบ้าน ถ้าบ้านมันเสร็จเมื่อไหร่ก็ของต่อมาก็คือเฟอร์นิเจอร์ พอเฟอร์นิเจอร์มันเข้าเสร็จคุณก็เอาพรมเอารูปวาดเอาไฟ เอาดอกไม้มาประดับมันต้องเป็นชั้นๆไปครับ ทำชีวิตให้ดีเป็นชั้นๆไป
คุณพศินมาบอกให้เราเห็นและเข้าใจความสุขให้ชัดขึ้นใช่ไหมครับ ความสุขเป็นเรื่องราวนามธรรม เวลาที่เราจะมีความสุขนั้นเราบอกถึงความสุขได้ แต่เราจะหาความสุขอย่างไรนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งใจเรียนรู้มากๆ ชีวิตเราทุกคนเนี่ยตื่นนอนมาเราก็ต้องใช้ชีวิตแล้ว และถ้าเราตื่นนอนมาแล้วไปทำงาน แล้วเราไม่มีความสุขกับงาน มันจะย้อนแย้งกันมากเลย เพราะฉะนั้นคุณพศินจึงให้เราปรับมุมมอง เราต้องทำให้รูทีนชีวิต หรือการปฏิบัติตนหลักๆ ในชีวิตเรา ซึ่งทุกคนต้องทำงานนั้น กลายเป็นการทำอย่างมีความสุข ให้ทุกๆ ตารางงานของเรากลายเป็นความสุข นั่นคือมุมมองที่สำคัญ เราต้องปรับมุมมองความเข้าใจให้ได้ว่า งานที่เราทำนั้นมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าเรามองมันแล้วปรับความเข้าใจและเราทำทุกการงานให้มีความสุข นั่นก็คือชีวิตที่ถึงจะมีความสุขได้ แต่ถ้าเรารอว่าต้องทำงานที่มีความสุขเท่านั้น ถ้างานที่ฉันทำมันไม่ชอบและเป็นทุกข์น่ะมันย้อนแย้งมากๆ และเราจะหาจุดจบไม่เจอ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นที่คุณพศินมาบอกให้พวกเราเข้าใจก่อน เราต้องเห็นความจริงตรงนี้ชัดก่อน แล้วเราจะได้มาค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองกันในตอนต่อไปครับ เราทุกคนควรจะมีปกติกับความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือทำอะไรก็ตาม ขอบคุณคุณพศินมากๆเลยครับ ที่มาให้ความรู้ความถูกต้องกับพวกเราและแน่นอนครับ ขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการด้วยดีมาตลอดครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่มาร่วมเรียนรู้เพื่อจะพัฒนาตัวเราให้เข้าใจความจริง และมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับรายการคนตัวเบาและผมอำนาจทัศนีกุลได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ปาดาดาปา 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 ปาดาดาดา ปาดาดาปา ปาดาดาปา คนตัวเบา
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย